สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวอัปเดตของรถที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือรถ All New Toyota Innova นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทาง Toyota ในอินโดนีเซียและมาเลเซียได้เปิดตัวและวางจำหน่าย All New Toyota Innova Generation ใหม่ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงคิวประเทศไทยบ้านเราแล้วนะครับ โดย Toyota Motor ประเทศไทย เตรียมเปิดตัว All New Toyota Innova รถ เอ็ม พี วี ใหม่ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ โดยตัวรถ Toyota Innova ที่จะได้รับการเปิดตัวในไทยนะครับ จะเป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียแบบทั้งคัน ที่มาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนใหม่ๆในหลายด้าน ทั้งแพลตฟอร์มใหม่ ที เอ็น จี เอ แบบ Unibody และมีการปรับเปลี่ยนจากรถที่ขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กลายเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าแทนนะครับ ด้านมิติขนาดตัวรถนั้น ได้ปรับขยายขึ้นจากรุ่นที่ผ่านมา โดยมีความยาวที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ขณะที่ความสูงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร รวมถึงระยะต่ำสุดถึงพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร นะครับ ส่วนรูปลักษณ์หน้าตานะครับ ก็จะเหมือนกับที่เวอร์ชันอินโดนีเซียและมาเลเซีย โดยในส่วนรูปลักษณ์และหน้าตาจะได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่มาในสไตล์ที่คมเข้มขึ้น เริ่มจากกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม มาพร้อมฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ ที่มีเส้นสายที่ดูเฉียบคม กันชนหน้ามาพร้อมช่อง ไอ ดี ที่ทันสมัย ด้านข้างของตัวรถได้รับการออกแบบให้มีรูปทรงที่ปราดเปรียวมากขึ้น ไม่เป็นรูปทรงกล่องเหมือนรุ่นที่ผ่านมา ซุ้มล้อถูกตีโป่งทำให้ตัวรถดูมีมัดกล้าม มาพร้อมซุ้มล้อสีดำรับกับชุดล้ออัลลอยลวดลายใหม่ที่มีขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้ว ส่วนด้านท้ายมากับชุดไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทรงเรียวยาวที่ดูโฉบเฉี่ยว มาพร้อมประตูท้ายขนาดใหญ่ที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารของ All New Toyota Innova คาดว่าจะมาทั้งแบบเบาะสามแถวแปดที่นั่ง และเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง โดยเบาะนั่งแถวที่สองตรงกลางจะเป็นเบาะนั่งแบบกัปตันซีท ขณะที่ดีไซน์ภายในจะได้รับการออกแบบใหม่ทั้งคอนโซลกลาง ทั้งคอนโซลกลางจะเป็นแบบลอยตัวที่ถูกยกเข้าไปติดกับคอนโซลหน้ามาพร้อมคันเกียร์ และติดตั้งปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮ แผงแดชบอร์ดหน้ามาพร้อมหน้าแสดงข้อมูลขนาด เจ็ด นิ้ว โดยจะมีทั้งแบบมาตรวัดดิจิตอลและมาตรวัดแบบเข็ม ขณะที่หน้าจอ Infotainment จะถูกตั้งวางแบบลอยตัวอยู่ตรงกลางมีขนาด เก้า นิ้วหรือ สิบ นิ้ว ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยนะครับ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ส่วนแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายจะอยู่ที่คอนโซลกลางระหว่างเบาะที่นั่งคู่หน้า ด้านชุดอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารของ Innova ใหม่ที่จะได้รับ ก็จะมีหลังคากระจกพาโนรามิก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่วางแก้วครบทุกที่นั่ง รวมถึงช่องเสียบ ยู เอส บี ซี สี่ ช่องด้วยกัน ชุดไฟ Amber Light มาพร้อมกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่ตู้ใต้พื้นห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย ในด้านความปลอดภัยจะมากับระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบความปลอดภัยก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมดึงพวงมาลัยกลับ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวเป็นต้นนะครับ มาดูเรื่องพละกำลังของ All New Toyota Innova กันบ้างนะครับ ในสเปคของเมืองไทยนั้นจะเหมือนกับเวอร์ชันอินโดนีเซีย โดยมีเลือกสองขุมกำลังก็คือ เครื่องยนต์สันดาป ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้าด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และขุมกำลังเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ เอช อี วี ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Dual วี วี ที ไอ และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ด นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้าด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที สำหรับ All New Toyota Innova เวอร์ชันเมืองไทยจะได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ส่วนออปชั่นต่างๆ จะมากน้อยจากเวอร์ชันอินโดนีเซียและมาเลเซียเท่าไหร่นั้น เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ และราคาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ว่าจะสามารถสู้ได้อย่างสูสีกับรถรุ่นอื่นได้หรือไม่นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ